ทำไมน่ารักขนาดนี้จะรักแล้วนะ นี่เป็นหนึ่งในข้อความจากแชทสุดฉาวที่ว่ากันว่าครูสาวสวยคนหนึ่งแชทไปหาลูกศิษย์ชายม.ปลายหรือหนักถึงขั้นมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งกลางหอพัก มันจะฉาวโฉ่ขนาดไหน Khaosod Recap จะสรุปให้ฟังในสามนาที เรื่องนี้มีบุคคลลึกลับคนหนึ่งที่น่าจะอยู่ในโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการ ได้นำแชทมาส่งให้เพจต่างๆ เป็นแชทที่อ้างถึงนักเรียนชายม.ปลาย ซึ่งพูดคุยกับครูสาวที่คุมวงโยธวาทิตของโรงเรียน แต่มันไม่ใช่เนื้อหาที่ถามเกี่ยวกับการบ้านการเรียน กลับเป็นการพูดคุยในเชิงชู้สาว ที่บางคนอ่านแล้วถึงกับอึ้งว่าเฮ้ยนี่มันครูกับลูกศิษย์จริงๆเหรอเพราะแต่ละประโยคที่พิมพ์หากันนั้น ขนาดผมอ่านยังรู้สึกใจคอไม่ดีเลย มีทั้งหยอดคำหวาน ชมว่าน่ารักอย่างนั้นน่ารักอย่างนี้ น่ารักขนาดนี้จะรักแล้วนะ หนักถึงขั้นขนาดที่ว่าคิดถึงตูดจังตูดออกจากปุ๊กปิ๊ก ใครอ่านแล้วก็ต้องคิดว่ามันเกินเบอร์ไปมาก คือนักเรียนชายคนนี้เป็นเด็กวงโยและครูที่คุยด้วยก็เป็นครูที่คอยคุมวงโยเช่นกัน จนทำให้ทั้งคู่มีความสนิทสนมกันมาก ตัวนักเรียนชายก็หน้าตาดี ส่วนครูสาวก็เพิ่งจะจบใหม่ มีอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น แต่มีคนมากระซิบว่าฝ่ายชายนั้นมีแฟนอยู่แล้ว และแฟนจับได้เพราะไปเห็นแชทที่คุยกับครู และเขาก็บอกให้เลิกยุ่งกันซะ พอเรื่องเงียบไปมาเช็คมือถืออีกทีก็พบว่าอ้าวที่แท้ยังไม่เลิกคุยกันนี่นา แบบนี้มันยอมกันไม่ได้พอเรื่องถูกเผยแพร่ออกไป ทีมผู้บริหารของโรงเรียนก็เรียกประชุมด่วน แน่นอนว่าครูสาวถูกสั่งให้ไปอยู่ที่อื่นจนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยถูกตักเตือนไปแล้วว่าอย่าทำตัวสนิทสนมจนเกินคำว่าครูกับลูกศิษย์ ส่วนเรื่องที่บอกว่าขึ้นไปหาบนหอพักแล้วมีซัมติงหรือไม่ เราไปฟังคำชี้แจงกันครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยก็ได้เห็นว่าครูและนักเรียนเนี่ยมีความ มีความใกล้ชิดคือโดยโดยโดยพฤติกรรมนะครับว่าเนื่องจากอยู่วงโยธวาทิตด้วยกันนะครับครูเนี่ยเป็นผู้อยู่ วงโยธวาทิตนะครับทางผู้ว่าโรงเรียนเนี่ยก็ได้เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนแล้วซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ คือปกติแล้วนะครับคือครูนักเรียนก็ได้ก็ได้ปรับได้ปรับพฤติกรรมแล้วแต่ข่าวที่หลุดออกไปเป็นข่าวเนี่ยจากข้อความตรงนั้นเนี่ยมันเหตุการณ์เมื่อสักประมาณสามเดือนมาแล้วถูกไหมนะครับมันเหตุการณ์เมื่อเมื่อสามเดือนมาแล้วนะครับครับแต่ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือว่าทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้สอบถามว่านักเรียนเนี่ยได้ขึ้นไปหลายคนก็คือครูป่วยและนักเรียนเนี่ยขึ้นไปเยี่ยมครูนะครับ ไม่ได้ไปกัน ตามที่เป็นข่าวนะครับอันนี้ข้อมูลที่เราทราบนะครับแต่ว่าเท็จจริงยังไงเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ กรรมการสืบสวน สืบข้อเท็จจริงเนี่ยที่เขาทำออกมานะครับอันนี้คือข้อมูลที่ ให้ให้เบื้องต้นนะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ